โดยในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับที่ปิดบวกไปในวันอังคารหลังสหรัฐมีการเปิดเผยข้อมูลแรงงานที่อ่อนแอเกินคาดซึ่งก็เป็นปัจจัยหนุนการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ครับ สำนักงานสถิติของกระทรวงแรงงานสหรัฐมีการเปิดเผยผลสำรวจการเปิดรับสมัครงานและก็อัตราการหมุนเวียนของแรงงานหรือว่าตัวเลข JOLTS พบว่าตัวเลขนะครับการเปิดรับสมัครงานซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานนั้นลดลงสู่ระดับ 8.06 ล้านตำแหน่งในเดือนเมษายนซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบกว่า 3 ปีหรือว่านับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 ตัวเลขการเปิดรับสมัครงานนะครับปรับตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 แล้วและก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ที่ระดับ 8.4 ล้านตำแหน่งจากระดับ 8.36 ล้านตำแหน่งในเดือนมีนาคมครับ ทั้งนี้นะครับตัวเลข JOLTS เป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสนใจโดยมองว่าตัวเลขดังกล่าวเป็นมาตรวัดภาวะตึงตัวในตลาดแรงงานซึ่งก็เป็นปัจจัยในการพิจารณานโยบายการเงินและอัตราดอกเบี้ยของเฟดครับ ทีนี้นักจุดครับถ้าเราไปอ้างอิงข้อมูลจากทาง CME Group นะครับหรือว่า Fed Watch 2 เนี่ยเขาบ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักตอนนี้ 65% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนครับเทียบกับระดับต่ำกว่า 50% ในสัปดาห์ที่แล้วความหวังที่ว่าเฟดนั้นจะเริ่มพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นปัจจัยหนุนดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีดีดตัวขึ้นปิดในแดนบวกโดยหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก็กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวขึ้นแข็งแกร่งที่สุดเลยครับส่วนหุ้นกลุ่มวัสดุและก็กลุ่มพลังงานร่วงลงมากที่สุดครับทุกท่าน ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับคุณผู้ชมครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับราคาน้ำมันดิบของเราโดยภาพรวมก็ยังคงซบเซาและก็ปรับตัวลงนะครับปิดลบไป 97 เซนต์ด้วยกันกังวล OPEC Plus จ่อเพิ่มกำลังการผลิต สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปในวันอังคารโดยตลาดนั้นยังคงถูกกดดันจากความกังวลว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรวมถึงชาติพันธมิตรอย่าง OPEC Plus จะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้แม้มีสัญญาณบ่งชี้ว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดนั้นจะอ่อนแอลงก็ตามครับ ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับท่ามกลางความวิตกกังวลว่าการประชุมครั้งล่าสุดของกลุ่ม OPEC Plus นั้นจะนำไปสู่การเพิ่มอุปทานน้ำมันในช่วงไตรมา มาสที่ 4 ปีนี้ครับ ก่อนหน้านี้นะครับ OPEC Plus นั้นได้ปรับลดกำลังการผลิตรวม 5.86 ล้านบาร์เรลต่อวัน หรือว่าเทียบเท่า 5.7% ของความต้องการการใช้น้ำมันทั่วโลก โดยการปรับลดกำลังการผลิต 5.86 ล้านบาร์เรลต่อวันนั้น มาจากการปรับลดกำลังการผลิตของสมาชิก OPEC Plus จำนวน 3.66 ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งมีกำหนดสิ้นสุดในช่วงสิ้นปี 2567 และการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจของสมาชิก OPEC Plus 8 ชาติจำนวน 2.2 ล้านบาร์เรลต่อวันนั้น ก็จะมีกำหนดสิ้นสุดในช่วงเดือนมิถุนายนครับ ล่าสุดนะครับนักทุนในการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหากว่าใครจำได้ สมาชิก OPEC Plus นั้นมีมติเห็นพ้องให้ขยายระยะเวลาในการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมัน 3.66 ล้านบาร์เรลต่อวันออกไปอีกครับ ยาวไปจนถึงสิ้นปี 2568 อย่างไรก็ดีครับในส่วนของการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจจำนวน 2.2 ล้านบาร์เรลต่อวันนั้น ที่ประชุมมีมติขยายเวลาปรับลดกำลังการผลิตไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายน และก็จะเริ่มทยอยยุติการปรับลดกำลังการผลิตในช่วง 1 ปี นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2567 ไปจนถึงเดือนกันยายนปี 2568 ครับซึ่งบ่งชี้ว่า OPEC Plus นั้นจะเริ่มปรับเพิ่มกำลังการผลิตในเดือนตุลาคมปีนี้ครับนักทุน ตัวนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันนั้นโดนเทขายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าลงอีกชุดหนึ่งเนี่ยอาจจะลงได้ลึกถึง 69-70 แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันเราอยู่ที่ระดับ 73 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเข้าไปแล้วนะครับ ยังไงเทรดเดอร์น้ำมันก็อาจจะต้องใช้กลยุทธ์เหมือนเดิมนะคือการเด้งขึ้นและ sell กลับลงไปก่อนนะครับผม และท้ายที่สุดนี้คือราคาทองคำครับ แม่ตลาดหุ้นจะฟื้นอย่างไร ตัวเลขจะดีอย่างไรก็ตามแต่ แต่ก็ยังอุตส่าห์นะครับปิดลบไป 21.9 เหรียญสำหรับราคาทองคำของเราครับ เหตุดอลลาร์แข็งค่ากดดันตลาดครับนักทุนครับ ตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยคือออกมาค่อนข้างให้การสนับสนุนนะครับหากว่าใครจำได้คือทองคำเนี่ยดีตัวขึ้นไปก่อนเลยครับนักทุนครับ หลังจากนั้นเมื่อไม่ผ่านโครงสร้างตามแนวต้านหลักสำคัญ ราคาทองคำก็เลยมีการปรับตัวย่อกลับลงมาและลงไปทำ low นะครับแต่ที่น่าสนใจคือราคาทองคำลงไปทำ low ที่ 2,315 และมีการ rebound กลับขึ้นมาระยะสั้น เป็นลักษณะการทำ low นะครับเป็น2 double bottom แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้นักลงทุนเห็นไหมตามเทคนิคนะครับโดยปกติตามพื้นฐานแล้วถ้าเกิดว่าราคาทองคำได้ทำนะครับฐาน2รอบเมื่อไหร่แล้วก็เรามีโอกาสลุ้นในการฟื้นตัวได้อยู่นะแต่ดูจากลักษณะการดีดกลับแล้วกำลังเนี่ยน้อยซะเหลือเกินเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันต่ออีกทีนึงนะครับว่าต้องฟื้นทะลุจุดไหนหน้า buy ถึงจะพอกลับมาลุ้นได้บ้างนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดครับนักลงทุนครับมีใครตามทันไหมครับถ้าเกิดว่านักทุนตามทันพิมพ์คำว่าทันให้ผมหน่อยนะขอบคุณมากเลยครับ สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ